สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราอยากจะพูดถึงเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นชายที่ร้อนแรงที่สุดในโลกฟุตบอลณปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แต่เขาคนนี้เนี่ยไม่ใช่ทั้งนักฟุตบอลแล้วก็ไม่ใช่ทั้งโค้ชนั่นเองนะครับ แต่เขาเป็นเจ้าของทีมฟุตบอลนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีทั้งคนรักแล้วก็มีคนเกลียดนั่นเอง นั่นก็คือตัวของโรมันอับราโมวิชนะครับเจ้าของสโมสร Chelsea ที่เรียกได้ว่านับตั้งแต่เกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยก็ได้มีมาตรการคว่ำบาตรนะครับผมเกิดขึ้นมากมายเลยทางฝั่งยุโรปเนี่ยก็แบนรัสเซียถูกไหมซึ่งแน่นอนล่ะด้วยความที่โรมันอับราโมวิชเนี่ยนะครับผมก็เป็นคนรัสเซียนะครับก็ถูกจัดการนะครับผมอายัดทรัพย์สินต่างๆเอาไว้นะครับผมรวมไปถึงสโมสรฟุตบอล Chelsea ด้วย ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยทำให้ Chelsea เนี่ยเรียกได้ว่าเข้าขั้นวิกฤตเป็นอย่างมากเลยถูกไหมล่ะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยก็ได้มีการพยายามหาทางออกนะครับผมโดยการที่จะขายทีม Chelsea ออกไป ซึ่งแฟนคลับเนี่ยโอ้โหก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นเป็นอย่างมากเลยถูกไหมเพราะว่าตัวของโรมันอับราโมวิชเองเนี่ยก็เป็นเจ้าของทีมที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าทุ่มทุนกับทีมจริงๆ ตั้งใจสร้างทีมขึ้นมาจริงๆนะครับแล้วในตอนที่จะขายเนี่ยไอ้หนี้ที่ Chelsea ติดตัวเขาอยู่เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าหลักหลายหมื่นล้านเลยนะถ้าตีเป็นเงินบาทอ่ะเขาก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับผมคือรวยมากไงเฮ้ยไม่เป็นไรยกหนี้ให้เลยนะครับก็คือแบบรักฟุตบอลรักสโมสรจริงๆ แฟนคลับเนี่ยก็ต่างพากันนะครับผมรู้สึกแบบไม่อยากให้เรื่องราวนี้เกิดขึ้นต่างพากันแบบสนับสนุนตัวของโรมันอับราโมวิชนะครับแต่ในอีกด้านหนึ่งนี้เองเนี่ยโรมันอับราโมวิชเนี่ยนะครับผมก็เป็นหนึ่งในแกนนำของกลุ่มรัสเซียโอลิการ์ดเลยนะครับก็เรียกได้ว่าในแง่มุมของฟุตบอลเนี่ยเขาอาจจะถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อวงการฟุตบอลค่อนข้างเยอะ แต่ในขณะเดียวกันนี่เองเนี่ยในแวดวงการเมืองเนี่ยนะครับเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่มีอิทธิพลที่สุดในรัสเซีย รวมไปถึงเป็นคนสนิทของปูตินด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่านั่นแหละครับทำให้หลายๆคนเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนดีนู่นนี่นั่นก็แบบมีเรื่องเสียหายๆอยู่บ้างนะแต่ถ้าเรามาดูกันในเรื่องของฟุตบอลอย่างเดียวในคลิปนี้เราจะตัดเรื่องของอื่นๆออกไปเพราะว่าช่องนี้พูดแต่เรื่องฟุตบอลเท่านั้นนะครับเรื่องอื่นจะไม่เอามาพูดคุยด้วยก็แล้วกันแต่บอกเอาไว้เป็น background มันมีประมาณนี้นะครับที่นี้เองเนี่ยตอนนี้ Chelsea เนี่ยน่าจะถูกขายแล้วก็ถูกตัดสินภายในแบบช่วงแบบในสัปดาห์ที่2ของเดือนเมษายนนี้แหละก็จะพยายามเลือกคนซื้อมาให้ได้และโดยมูลค่าของดีลเนี่ยถูกคาดเดากันว่าน่าจะสูงกว่า3 billion ปอนด์นะครับผมหรือว่า 3,000 ล้านปอนด์ก็เรียกได้ว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็หลักแสนกว่าล้านเลยนะครับก็เยอะมากๆเลยทีนี้เองเนี่ยโรมันอับราโมวิชอ่ะตัวของเขาเองอ่ะต่อให้ไม่ต้องขายทีมอ่ะเขาก็มีตังค์ใช้ไปจนตายอยู่แล้วนะครับคือเรียกได้ว่าใช้ให้ตายก็ใช้ไม่หมดนะครับผมคือรวยโคตรๆอ่ะรวยสัสๆอ่ะแต่ทีนี้เองเนี่ยตัวของเขาก็ดูเหมือนว่าจะแสดงสปิริตแห่งฟุตบอลออกมาให้เราเห็นเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมเมื่อวานที่ผ่านมานี้เองก็มีข่าวออกมาแล้วนะครับว่าในตอนนี้เองเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใน position ที่สามารถทำอะไรกับ Chelsea ได้แล้วต้องรอวันขายอย่างเดียวถูกไหมทุกอย่างก็ถูกอายัดเอาไว้แล้วนะครับตัวของเขาเองเนี่ยก็ยังไม่ได้จะหยุด การที่เขาเนี่ยจะส่งอิทธิพลหรือว่าทำอะไรบางอย่างกับวงการฟุตบอลของโลกโอเคเป็นเจ้าของทีมในอังกฤษไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเขาตอนนี้เองเนี่ยได้เดินหน้าหาที่จะซื้อสโมสรใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วและตอนนี้เองเนี่ยกำลังจะเจรจาเพื่อขอซื้อทีมจากตุรกีอยู่นั่นเองครับเนื่องจากตุรกีเองเนี่ยยังไม่ได้มีการแบนรัสเซียนะครับผมก็เรียกได้ว่าทำให้มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของทีมใหม่นั่นเองโดยทีมนั้นนะครับผมก็คือเกิร์สเตเปในศึกซุปเปอร์ลีกของตุรกีนะครับก็เรียกได้ว่าในจุดนี้เองผมก็ค่อนข้างนับถือเขาเหมือนกันนะในแง่มุมของฟุตบอลเนี่ยคือเรื่องอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะทำประวัติของเขามาให้ก็แล้วกันจริงๆก็พอรู้มาอยู่บ้างนะครับผมก็เรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโตแบบเกี่ยวกับบริษัทน้ำมันน่ะก็คือแบบยิ่งใหญ่สุดๆในรัสเซียคือแบบเป็นแบบติด top อะติด top ของ elite ในรัสเซียเลยแต่โอเคถ้าเป็นเราเจอดราม่าแบบนี้เนี่ยเฮ้ยก็อาจจะแบบหยุดแล้วก็อยู่เงียบๆใช้ตังค์ไปอะไรก็ว่าไปถูกไหมอันนี้ยังอยากจะแบบเกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลอยู่อะก็เรียกได้ว่าทำให้เราเห็นได้เลยนะว่าสปิริตของเขาเนี่ยมันแบบแรงกล้าจริงๆแล้วเดี๋ยวเราย้อนให้ดูซะหน่อยดีกว่านะครับก็เรียกได้ว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นเจ้าของ Chelsea มาตั้งแต่เดือนมิถุนาปี 2003 นะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับก็ได้พา Chelsea เนี่ยประสบความสำเร็จมากมายเลยนะในช่วงเวลาเกือบ 20 ปีเนี่ยตัวของเขาเองได้นำพา Chelsea นะครับผมได้แชมป์ในเมเจอร์โทรฟี่เนี่ย19 ครั้งนะครับผมรวมไปถึงพรีเมียร์ลีกเนี่ยถึง 5 ครั้งแล้วก็แชมเปี้ยนลีกอีก 2 ครั้งอีกด้วยก็เรียกได้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเอาตังค์มาใส่ทีมแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยคุณต้องมีใจรักต้องมีอะไรมากๆจริงเพราะฉะนั้นเองในแง่มุมของสโมสรฟุตบอลเนี่ยผมค่อนข้างจะนับถือเลยนะค่อนข้างจะคิดเลยว่าตัวของโรมันอับราโมวิชเนี่ยเป็นคนที่รักฟุตบอลจริงๆนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าสร้างคุณูปการให้กับโลกฟุตบอลจำนวนมากมายมหาศาลและนี่ก็คงจะเป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ของเขานะครับผมว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นและเขากำลังทำอะไรอยู่บ้างสรุปเลยก็คือตอนนี้ Chelsea ถูกอายัดถูกแบนเอาไว้ถูกไหมกำลังจะรอขายนะครับผมและในเวลาเดียวกันนี้เองตัวของเขาเองก็เริ่มที่จะหาทีมใหม่แล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าสุดท้ายเนี่ยเรื่องราวนี้จะจบยังไงยังไงในวันนี้นะครับผมก็คงหมดเวลาลงแล้วกับรายการ Football World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ